ทุ่งดอกเบญจมาศเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ กำลังออกดอกบานสะพรั่งในเมืองเหลียงเอ๋อจวง มณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือของจีน สร้างสีสันให้ท้องทุ่ง และยังสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและชาวบ้านที่นี่ ที่แหล่งปลูกเหลียงเอ๋อจวงในเขตฉิวเมืองหานตาน เกษตรกรกำลังช่วยกันเก็บดอกเบญจมาศในช่วงสองเดือนสุดท้ายก่อนฤดูเก็บเกี่ยวจะสิ้นสุดในเดือนพฤศจิกายน ชาวบ้านที่นี่มีการรวมกลุ่มปลูกและขายดอกเบญจมาศในรูปแบบสหกรณ์ เกษตรกรสามารถทำสัญญากับสหกรณ์เพื่อปลูกดอกเบญจมาศ โดยสหกรณ์จะรับผิดชอบเรื่องการหากล้าพันธุ์และเทคโนโลยีที่ใช้ในการปลูก รวมถึงมีระบบประกันราคาสำหรับเกษตรกร ส่วนการเก็บดอกเบญจมาศ ชาวบ้านจะได้รับค่าจ้างเก็บดอกเบญจมาศประมาณวันละร้อยหยวนหรือกว่า ห้าร้อย บาท นอกจากนี้สหกรณ์ยังตั้งโรงงานโดยให้เกษตรกรเป็นผู้ถือหุ้นเพื่อแปรรูปดอกเบญจมาศแห้ง ซึ่งขายได้ราคาดีกว่า ดอกเบญจมาศแห้งสามารถนำไปทำเป็นยาชาและเครื่องดื่มอื่นๆ ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับดอกเบญจมาศของมณฑลเหอเป่ย และทำให้ดอกเบญจมาศแห่งเหอเป่ยกลายเป็นที่นิยมไปทั่วประเทศ